สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อ soulmate ของคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ มีสามกองให้เพื่อนๆเลือกเลย ให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคนคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปดูกันดีกว่าว่า soulmate ของเรานั้นกำลังทำอะไรอยู่ กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะ เราทุกคนต้องมี soulmate โซใจอยู่แล้วนะคะ มาดูกันหน่อยค่ะว่า soulmate ของคุณกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ เมื่อไหร่จะโผล่มาให้เราเห็นเสียทีงงใจเหลือเกินแม่นะคะ soulmate ของคุณตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ โทสงสาร soulmate คุณมากเลยจริงๆนะจุดๆนี้นะคะ soulmate ของคุณค่ะ เขากำลังอยู่ในภาวะแห่งการช่วยเหลือเกื้อกูลใครบางคนที่อยู่เคียงข้างกายเขาในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เอมี่มองว่าเขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาเองนะคือเขาอยู่ในพลังงานของความ จำเจอะความที่แบบว่าไม่สามารถที่จะเดินออกไปไหนได้เลยไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้เลยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีบล็อกของเขาอยู่นะหรือว่าจะมีกรอบในการใช้ชีวิตของเขาอยู่นั่นเองค่ะถามว่าเขาอยากจะตามหากับคุณไหมนะคะมีพลังงานของสองถ้วยนะตอนนี้เอมี่ยังมองไม่ค่อยยังสัมผัสไม่ค่อยได้ถึงพลังงานว่าเขาอยากจะออกมาตามหาคุณเท่าไหร่เลยนะคะเป็นเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ชีวิตของเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องอยู่ตรงนั้นนะต้องอยู่กับที่ไม่สามารถที่จะคิดหรือมาพะวงในเรื่องส่วนตัวหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเขาเองได้นั่นเองนะคะสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ค่ะเป็นเพราะอะไรทำไม The Hanged Man ถึงขึ้นมาขนาดนี้คือเขากำลังพยายามสู้เพื่อตัวเองนะคะทั้งกับการที่เขาจะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้มีความมั่นคงมากขึ้นและตัวเขาเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดในชีวิตหลายอย่างด้วยอ่ะที่จะทำให้เขายังต้องพยายามอยู่แล้วก็ยังต้องอยู่กับร่องกับรอยอยู่อะค่ะคือในส่วนนี้ถ้ามองในภาพกว้างๆเลยอ่ะเอมี่มองว่า soulmate ของคุณเองค่ะเขายังอยู่ในช่วงของการเติบโตอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะเขายังมีกรอบทางสังคมเขายังมีกรอบของครอบครัวของเขาเองคนใกล้ชิดของเขาเองค่ะที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยยังคงเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้แบบว่าอยากจะมีอิสระอย่างเต็มที่หรือผลิดอกออกผลของตัวเองอย่างเต็มที่เขายังต้องพึ่งพาคนอื่นๆอยู่นั่นเองแต่ถามว่าเขาเบื่อไหมมี่มองว่า The Hanged Man ขึ้นมาใบแรกอ่ะเขาน่าจะเบื่อชีวิตของเขาเองนะแต่เขาทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าจังหวะชีวิตของเขาเองเนี่ยมันยังเหมือนกับว่าเขายังต้องอยู่ตรงนั้นก่อนนะ ทีนี้ค่ะ soulmate ของคุณค่ะ เขาจะออกตามหาคุณไหมคะ soulmate ของคุณจะออกตามหาคุณไหมคะเขาหมดอะไรตายอยากขนาดนี้แล้วอะ เอ่อไพ่บอกว่าไม่ต้องถามเลยนะคะว่าเขาจะออกตามหาคุณไหม โถดูดิคือเรามองว่านะคะภาวะนะพลังงานแล้วกันเนาะในแง่ของ soulmate ของคุณเองอะเขาไม่น่าจะอยากออกตามหาคุณเท่าไหร่ในสถานการณ์นี้ค่ะเพราะว่าชีวิตของเขาเองเนี่ยยังต้องรออะไรหลายๆอย่างที่จะต้องปรากฏขึ้นมาก่อนนะทั้งเรื่องของความมั่นคงชีวิตของเขาเองนะคะแล้วก็ภาพรวมในเรื่องของการงานอาชีพของเขาหรือว่าครอบครัวของเขาเองก็เป็นได้ดังนั้นถ้าถามตอนนี้นะเขาไม่ตามหาหรอกนะคะแล้วตอนนี้ soulmate ของคุณค่ะเขาอยู่ใน situation ไหนคะ เรามองว่าเขากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างอย่างเต็มที่แล้วก็มุ่งมั่นกับการทดลอง อย่างมากเลยนะรวมถึงบางทีอะค่ะ soulmate ของคุณเองก็กำลังดูแลคนในครอบครัวทำอะไรเพื่อความมั่นคงของที่บ้านของคนใกล้ชิดของเขาเอง ในตอนนี้นะคะดังนั้นคือถ้าถามในแง่ว่าเออเขาจะมาแบบจริงจังหรือว่ามาคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้นไหมอะตามไพ่เนี่ยขึ้นแบบมันไม่ขึ้นมาแบบนั้นเลยอะคือพลังงานไพ่ก็เลยอยากให้คุณยอมรับแล้วกันเนาะดังนั้นถามหน่อยค่ะว่าแล้วคุณจะได้เจอกับ soulmate ของคุณเมื่อไหร่อย่างไรคะขอดูแนวโน้มแนวทางสักนิดนึง จังหวะของโชคชะตาค่ะเขาบอกว่า คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณในภาวะที่คุณ ยังไม่ได้รู้สึกว่าต้องการอะไรนะคะมันเป็นภาวะแห่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างคือกงล้อบอกว่ามันจะเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเธอรอเถอะนะไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปพยายามแบบยัดเยียดไม่ต้องพยายามกดดันตัวเองในเรื่องของเวลาไม่ต้องไปคาดคั้นเวลานะจักรวาลเขาจะส่งมาให้คุณเมื่อคุณพร้อมหรือว่าเมื่อจังหวะทุกอย่างมันเป็นใจเช่นว่าตัว soulmate ของคุณเองเนี่ยเขากำลังจะเขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาแล้วเขาก็จะส่ง soulmate ของคุณคนนี้ค่ะมาเผชิญกับโลกของความสัมพันธ์มากขึ้นดังนั้นถ้าถามว่าคุณจะเจอกับ soulmate เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะมันก็มันไม่สามารถที่จะบอกได้แบบตายตัวเนาะเพราะว่าจังหวะที่จะเจอเอมี่มองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของชีวิตค่ะทั้งของคุณแล้วก็ของ soulmate ของคุณเลยเช่นเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเออวัยรุ่นไปสู่วัยผู้ใหญ่ไปทำงานแบบนี้ก็ได้หรือจากวัยผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ต้องเปลี่ยนงานอะไรแบบนี้ก็ได้เปลี่ยนสายงานแบบนั้นเป็นต้นนะคะ คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณไหมคะลองดูจากทิศทางไพ่สิคนคนนี้ค่ะคุณจะได้เจอ soulmate ของคุณหรือไม่หูห้าดาบ อืม ถ้าตามไพ่นะเราว่าลึกๆคุณก็ไม่ได้ตามหา soulmate ของคุณขนาดนั้นนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าคุณจะได้เจอไหมอะไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอค่ะแต่มันไม่ได้เป็นการเจอเพื่อที่จะสานต่อขนาดนั้นมันจะเป็นการเจอเพื่อที่ว่าเออเราได้เจอแล้วแล้วได้รู้จักกันแล้วได้พูดคุยกันแล้วแต่ถามว่ามันจะมีอารมณ์มีความมุ้งมิ้งกันไหมเนี่ยพลังงานไพ่ดาบขึ้นมาขนาดนี้มันไม่ใช่เลยอะมันจะเป็นพลังงานของความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านะคะเช่นว่าเราต้องได้เจอกันกับ soulmate คนนี้เพราะในช่วงเวลานี้มันต้องช่วยเหลือกันมันต้องคอยดูแลซึ่งกันและกันคอย พึ่งพากันและกันนั่นเองค่ะ อิทธิพลจากไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าในช่วงจังหวะเวลาที่เจอกันค่ะ มันน่าจะมีภาวะบางอย่างที่ติดพันหรือทำให้คุณทั้งคู่อาจจะไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ แล้วจะเป็น soulmate กันไปเพื่ออะไรนะคะ เออดูแบบนี้แล้วก็เออบางคนว่าเอ้าเราจะเป็น soulmate กันเพื่ออะไรนะคะ บางทีค่ะมันพลังงานของ soulmate ของคุณอันนี้ค่ะมันอาจจะเป็น shadow work ของคุณเองก็ได้นะว่าคุณได้ได้พบเจอคนคนนี้ค่ะ เพื่อเป็นแสงสะท้อนหรือว่าเป็นเสียงสะท้อน ให้คุณได้เติบโตไปในอีกรูปแบบหนึ่ง หรือทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้แบบเข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าถามในสถานการณ์ไพ่นะ เรามองว่า soulmate ของคุณนะคุณจะได้เจอแหละ แต่เมื่อไหร่เมื่อนั้น และการเจอกันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการเจอเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ แต่คนคนนี้จะเป็นพลังงานของคนที่หวังดีต่อกันเนาะช่วยเหลือเกื้อกูลกันใน situation ที่ไม่ได้อยากจะครอบครอง หรือไม่ได้อยากที่จะสานต่ออะไรจนแบบ เครียดคิดมากกดดันขนาดนั้นเลยอะค่ะ แต่จะเป็นพลังงานของ soulmate แบบแท้จริง ความเป็น soulmate แบบแท้จริงคืออะไร คือการที่เราไม่ได้หวังว่าเราจะต้องครอบครองเขา แต่เรารู้ว่าเรามีเขาแล้วเรามีความสุขนะคะ ดังนั้นในพลังงานของความสัมพันธ์ค่ะ ของคุณทั้งคู่ พลังงานความสัมพันธ์บอกว่า เออ เธอทั้งคู่จะได้พูดคุยกันนะ จะได้ใช้เวลาชีวิตในช่วงหนึ่งร่วมกัน จะได้รู้สึกดีต่อกัน จะได้รู้สึกถึงความแบบว่า อืม ซึมซับบรรยากาศลึกๆแล้วกันเนาะไปด้วยกันนะคะ และสิ่งสิ่งนี้ค่ะ ก็ทำให้คุณและเขาอ่ะสามารถที่จะเป็นเหมือนกับที่พึ่งพิงที่พึ่งพา แล้วก็อยู่เคียงข้างกันไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ค่ะ คือพอพูดแบบนี้ปุ๊บทุกคนอาจจะโอ้โหเอมมี่ดับฝันเรามากใช่ป่ะ แต่ในพลังงานไพ่อ่ะ เราว่าเพื่อนๆกองเนี้ยค่ะ ยังคง ต้อง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งนะด้วยพลังงานนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวตัวคุณเองและตัวเขาเองนะตอนนี้ค่ะ สถานการณ์ของ soulmate ของคุณเองเนี่ยเขาอยู่ในภาวะของการพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเขา ดังนั้นถึงแม้ว่าคุณนะได้เจอเขาแล้วอ่ะมันก็จะไม่ใช่พลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกหรือฟุ้งฟริ้งเท่าไหร่ มันก็จะทำให้เราอ่ะไม่ได้รู้สึกถึงความแบบว่าเอออิ่มหนำสำราญอิ่มเอมใจขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นในตอนนี้พลังงานไพ่เลยอาจจะอยากมาสื่อสารกับเพื่อนๆก่อนว่าเฮ้ยคุณอ่ะมี soulmate นะแต่ soulmate ของคุณตอนนี้เขาอะกำลังใช้ชีวิตของเขาเองอยู่ เขากำลังช่วยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น มีความเป็นผู้นำมากขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เพื่อที่ว่าวันหนึ่งพอเขาอะได้ฟูมฟักเติบโตมาแล้วแบบนั้นเนี่ย วันที่เขามาเจอคุณนะคะเขาจะสามารถทำให้คุณนะเติบโตขึ้นได้ หรือเขาก็จะเติบโตมาทัดเทียมกับคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นพลังงานในวันนี้ก็เลยไม่ได้อยากให้คุณไปแบบบีบบังคับตัวเองหรือกดดันตัวเองว่าฉันจะต้องเจอ soulmate soulmate ฉันอยู่ที่ไหน ฉันจะไปตามหาไม่ใช่ แต่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นรอหน่อยค่ะ จังหวะของเรามันยังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาเต็มที่กับชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ก็แล้วกัน และคุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เสมอนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวกองหนึ่งก็ขอบคุณมากเลยที่มาเลือกไพ่กองหนึ่งกันนะคะ ใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์เก็บสถิติกันด้านล่าง สวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ soulmate โซใจของคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เผื่อเราจะได้รู้ว่าเขากำลังทำอะไรเราจะได้สบายใจเนาะที่ทำไมโอ้ยฉันยังไม่ได้เจอเขาเสียที <laughs> soulmate ของคุณกำลังทำอะไรอยู่มาดูกันซิโอ้โห กำลังเป็นคนที่แบบว่าเลิศเลิศเชิดเชิดนะคะกำลังทะนงตนเลยดีกว่า ใช้เขาใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่มากๆค่ะตอนนี้เรามองว่าโอ้โหเพื่อนๆคะ soulmate โซใจของคุณเองเขากำลังที่จะ เขากำลังได้เลือกอะถ้าพูดแบบว่าถนอมน้ำใจเพื่อนๆหน่อยก็ต้องบอกว่าเออเขากำลังอยู่ในบางความสัมพันธ์อยู่เขากำลังมีช่วงเวลาแห่งการมีเสน่ห์อันล้นเหลือล้นหลามนะเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการมีคนคอยปรนนิบัติคอยดูแลคอยเอาใจใส่เขาค่ะเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ชีวิตของเขากำลังอู้ฟู่ฟู่ฟ้านะคะสามารถที่จะโอ้อวดได้สามารถที่จะมีเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีในตนเองนะแล้วก็สามารถที่จะใช้เวลาของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะโอ้โหดูจากทิศทางไพ่แล้วขออนุญาตขยายหน่อยละกันนะคะว่าอะไรคือในตอนนี้เรามองว่าเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามีเรื่องราวแบบความสุขอะเออการ มีเสน่ห์ในตนเองมากๆมีความสุขในตนเองมากๆแล้วก็มีความเจ้าชู้เจ้าเล่ห์ในตัวเองมากๆเนาะดังนั้นค่ะเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้คือเรามองว่าเขาน่าจะอยู่ในบางความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาเองอะค่ะรู้สึกถึงความอินอิ่มหนำสำราญฉันมีความสุขฉันไม่ได้ต้องการอย่างอื่นเลย แล้วมันมีโอกาสที่ soulmate ของคุณนะคะจะได้มาเจอคุณได้หรือไม่คะขอดูจากไพ่หน่อยสิ คือมีโอกาสแล้วกันเนาะพอมันเป็นพลังงานไพ่คนปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสแหละค่ะที่ soulmate ของคุณเนี่ยเขาจะมาเจอคุณได้แล้วมีพลังงาน The Strength อีกต่างหากแสดงว่าอะไรมีแน่นอนนะคะที่ soulmate ของคุณเขาจะมาเจอคุณได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการเจอกันเนี่ยมันจะเป็นการเจอกันเพราะปัญหาบางอย่าง situation บางอย่างที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วก็จัดการให้ทันท่วงทีนะคะแล้วมันก็จะเป็นการใช้สมบัติสำนวนนิดนึงคืออะไรพูดคุยสื่อสารนะเป็นนักการทูตกันทั้งคู่เลยทั้งคุณและเขามันเลยทำให้เกิดภาวะแห่งความรู้สึกท้าทายขึ้นมาค่ะเลยมันจะเจอกันในรูปแบบนั้นนะคือคุณและ soulmate ของคุณอาจจะเจอกันในรูปแบบนั้นค่ะแล้วในสถานการณ์ที่เจอค่ะคุณจะ คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ ในสถานการณ์ที่เจอกันค่ะคุณก็อยู่ในอีกหนึ่งความสัมพันธ์ด้วยโอ้โหนี่คือ คืออะไรก่อนเนี่ย soulmate ของคุณ แปลกประหลาดมากนะอันเนี้ยบอกได้เลยนะคะคือเขาเรียกว่าขิงก็แรงข่าก็ราใช่ไหม ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นขิงก็ราคาก็แรงมากกว่านะคะ เหมือนกันเลยเห็นไหม ทุกอย่างมันต้องคล้องจองเหมือนกันเลยค่ะ soulmate ของคุณกับคุณเองก็มีความคล้องจองกัน เพราะว่าในตอนนี้ค่ะเขาอ่ะก็กำลังอยู่ในบางความสัมพันธ์ และในช่วงเวลาที่คุณได้เจอ soulmate ของคุณเอง คุณก็อยู่ในบางความสัมพันธ์อ่ะทำให้ตัวคุณเองค่ะ ต้องเลือกแล้วก็ต้องตัดสินใจเนาะ สถานการณ์ที่จะทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน เอมี่มองว่าพอมันมีโอกาสเจอแล้ว มันเป็นเรื่องของการควบคุมและเรื่องของอำนาจและเออแต่สถานการณ์ที่จะทำให้เจอกันนะคะมันจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าจะต้องไปผจญภัยในเรื่องบางอย่างนะ มันเป็นสถานการณ์การนัดพบค่ะ การที่ต้องทำอะไรให้มันทันเวลาพอดี เออ มันเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เลยอะค่ะ แต่มันมีพลังงานของความสัมพันธ์ซ่อนเร้นอยู่ตรงนั้น เช่นนะคะ คุณต้องทำงานร่วมกันใช่ป่ะ มันดูไม่ได้จะดึงไปในทางของ soulmate หรือความสัมพันธ์ได้อะ แต่มันเป็นการทำงานร่วมกันแล้วอยู่ดีๆอาจจะไฟดับเออ อารมณ์แบบไฟดับในห้องทำงานแล้วอยู่กัน แล้วมันก็เลยทำให้ต้องเกิดเหตุการณ์ในการช่วยเหลือกันขึ้นมาในตอนนั้นนะคะ ทำให้เห็นถึงเสน่ห์ เห็นถึงภาวะของการช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลซึ่งกันและกันนั่นเอง มันก็เลยเกิดเป็นความอะไรคะ spark joy ในเรื่องของความสัมพันธ์ขึ้นมานั่นเองนะคะ และถ้าถามตอนนี้นะ เราค่อนข้างมั่นใจเลยค่ะว่า คู่ของคุณเองอ่ะหรือ soulmate ของคุณเองในตอนนี้เขาก็กำลังพยายามตามหาคือถ้าเขาจะต้องมาเลือกไพ่กองเนี้ยเขาก็จะเลือกกองที่สองเหมือนกันกับคุณเลย เพราะว่าอะไร มัน มันเหมือนกันมากอะความคิดนะ นิสัยต่างๆนะคะ สถานการณ์อะไรล่ะที่จะทำให้ soulmate ของคุณนะ เออ ได้มาเจอคุณค่ะ ทำอย่างไรแล้วกันนะ ลองดูจากทิศทางไพ่หน่อยสิ Knight คทาขึ้นมา King เหรียญขึ้นมาแล้วก็หกคทาขึ้นมานะคะเออเอมี่มองว่านะ มันจะเป็นสถานการณ์ที่ต้องทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆอะ ดังนั้นขอถามเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะคะว่า soulmate ของคุณ เป็นคนยังไงคะ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่มี มีความแบบเป็น มีความเป็นเด็กและผู้ใหญ่ในตนเองค่ะ มีความคลุมเครือในการใช้ชีวิตมากๆ เป็นคน friendly เป็นคนมีที่ปรึกษาการคลุมเครือในการใช้ชีวิตคืออะไร คือเขาเป็น พอเขาเป็นคน friendly ใช่ป่ะ เวลาเขาคุยกับใคร มันก็เลยดูเหมือนกับว่า วิเขาชอบคนนั้นหรือเปล่า เขาดูมีเสน่ห์จังเลย แต่จริงบางทีเขาไม่ได้คิดอะไร ก็เป็นได้นะคะ เพราะเขาอยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งตัวเองด้วยส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าช่วงต้นนะว่าคนคนนี้ค่ะเขากำลังเจ้าชู้อยู่เลยอ่ะเขากำลังแบบอิ่มหนำสำราญใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในชีวิตของเขาเองอ่ะดังนั้นคือเขาก็เป็นคนแบบเต็มที่ทุกอย่างเลยอ่ะไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยมากๆสำหรับเขานะคะแล้วถามว่าเขาเป็นคนยังไงเรามองว่าบุคคลนี้ค่ะเป็นคนที่สามารถเป็นผู้สอนผู้แนะนำได้เพราะเขาเป็นคนเก่งค่ะพอบอกว่าเขาเป็นคนเก่งปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยเก่งเหรอเราเราอาจจะไม่ได้เจอคนเก่งๆแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าคนเก่งๆเขาจะเข้ามาหาเรา แบบนั้นได้อย่างไรนะบางคนอาจจะรู้สึกสงสัยเนาะแต่พอคนนี้เขาจะเหมือนเก่งแล้วเขาจะแนะนำแนะแนวได้มันบางทีเราจะหลงเสน่ห์อะไรคนแบบนี้คนที่เขามีความแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงย่อยไอเดียอะไรพวกนี้ออกมาได้ง่ายจังเลยทำไมเขาดูแบบมีความโฉบเฉี่ยวเด็ดขาดในการใช้ชีวิตหนึ่งในความคิดในเรื่องบางอย่างเก็ตไหมแล้วเพื่อนๆก็จะหวั่นไหวอะค่ะเนาะดังนั้นในพลังงานของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยไพ่บอกได้เลยค่ะว่าคุณทั้งคู่อะเหมือนกับเป็นคนที่ทำให้เหมือนกับทั้งรัก เป็น soulmate แบบว่ารักแรงหึงแรงอะไรแบบนั้นเลยนะอาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะคะดังนั้นถ้าถามแค่ในเรื่องไพ่หัวข้อวันนี้ soulmate ของคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอบไปแล้วเรียบร้อยว่าเขากำลังเฉิดฉายในตัวเขาเองอยู่เขากำลังพยายามที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากทำอย่างเต็มที่นะคะถามว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอกันไหมมีโอกาสได้เจอกันนะแต่ว่า แต่ว่าในสถานการณ์ที่เจอกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะคะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าคุณจะมีประสบการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับใครบางคนที่นานๆหน่อยนะคะหรือว่าใช้เวลาอยู่กับคนคนนั้นบ่อยหน่อยหรือว่าทำให้ตัวคุณเองรู้สึกหวั่นไหวง่ายกับใครบางคนหน่อยนะคะแล้วในสถานการณ์ตอนนั้นเองเนี่ยคุณเองก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณกำลังผูกพันอยู่เช่นคุณอาจจะกำลังอยู่ในบางความสัมพันธ์ก็ได้หรือคุณกำลังอยู่อินอยู่กับการทำงานบางอย่างหรือการเก็บสะสมตุ๊กตาโมเดลหรือมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ค่อนข้างแบบ addict หรือว่าแบบยึดติดกับมันมากๆก็เป็นได้นะคะและ soulmate ของคุณก็จะมาปรากฏกายตรงหน้าคุณตอนนั้นค่อยมาตัดสินใจอีกทีแล้วกันว่าคุณจะไปต่อกับ soulmate ของคุณไหมหรือว่าคุณจะอยู่แบบเดิมนะใช้ชีวิตแบบเดิมกับสิ่งที่มัน ได้ครอบครองอยู่ตอนนั้นว่ากันอีกทีแต่นี้ก็คือเป็นการทำนายแบบภาพรวมแล้วกันให้เพื่อนๆรู้ว่าเธอมี soulmate นะแต่ soulmate ของเธออ่ะกำลังอาจจะแอบกิ๊กๆใครอยู่นั่นเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ทุกท่านด้วยใครเจอแล้วนะก็อย่าลืมกลับมาเก็บสถิติกันนะคะใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์นะคะว่าเอ๊ะอีหยังใครเอมมี่นะมาพูดคุยกันเหมือนเราเป็นเพื่อนกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยเราอ่านข้อความของคุณอยู่สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ soulmate ของคุณกำลังทำอะไรอยู่ มาดูกันซินะคะ soulmate ของเพื่อนๆชาวกองสามกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้คะเรา เพ่งไปที่ soulmate นะคะ เที่ยวอยู่ค่ะ เขากำลังเที่ยวนะกำลังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยบางคนก็บอกว่า soulmate ของคุณเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะคะอยู่ในช่วงรอยต่อของชีวิตอะไรแบบนั้นนะเช่นอะไรเช่นว่าอุ้ยเขาก็จะแบบโอ้กลางวันไปเข้าวัดกลางคืนเข้าร้านอะไรอย่างนี้ hang out <laughs> คือมันอยู่ในช่วงเวลาแห่งการใช้ชีวิตของเขาอย่างเต็มที่เลยในตอนนี้ค่ะซึ่งถ้าถามจากที่ทางไพ่แล้วอ่ะเอมี่มองว่าก็เป็นคนคนหนึ่งที่น่าจะอยู่กับคนรอบข้างที่มีเพื่อนเยอะสังคมของเขาน่าจะ มีอิทธิพลกับชีวิตของเขาอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นตอนนี้ soulmate ของคุณก็อยู่กับการใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ soulmate ของคุณเป็นคนยังไงคะ อยากรู้หน่อยเนาะ โอ้โห เข้าสังคมซะขนาดนี้ แท้จริงแล้วค่ะ เขาเป็นคนเก็บตัวนะ เขาเป็นคนเงียบๆค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบว่าจำเจหรือเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำอะไรแบบน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยได้อะเช่น เขาจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวเงียบๆนะคะ เพราะว่าอะไรเขาเป็นคนที่ต้องการการพึ่งพิง พึ่งพาตัวเองอย่างที่สุดค่ะ เนื่องมาจากว่าคนรอบข้างเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละ มันเลยทำให้ตัวเขาเองต้องพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ได้ดีเหนือค่าเฉลี่ยนั่นเอง ดังนั้นถ้าถามว่า soulmate ของคุณเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ เรามองว่าเขาเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น เป็นคนที่รักษาสัจจะรักษาคำมั่นสัญญา บางทีอาจจะเป็นคนที่ดูน่าเบื่อหน่อยก็ได้นะคะ เวลาเขาทำอะไรเขาก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีความหวานแหววหรือโรแมนติกขนาดนั้นนะ แต่จะเป็นคนที่ทำอะไรแบบตรงไปตรงมา อาจจะเก่งในเรื่องของการใช้ชีวิตภายนอก แต่ว่าไม่เก่งในเรื่องของการใช้ชีวิตกับคู่ชีวิตก็เป็นได้นะคะ มีแนวโน้มที่คุณกับ soulmate ของคุณจะได้เจอกันหรือไม่คะ คือเอมี่ว่านะ คุณกับ soulmate ของคุณเองเนี่ยก็ผ่านๆหูผ่านๆตากันมาบ้างแล้วแหละ แต่ไม่มั่นใจอะว่า เอ๊ะ คนนี้จะเป็น soulmate ของเราจริงๆหรือเปล่า get ไหมมันให้อารมณ์เหมือนกับว่า soulmate ของคุณกับคุณเองอะค่ะ น่าจะเคยเจอกันแล้ว แต่การเจอกันเนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกถึงความแบบเป็น คู่รักนักเดินทางหรือคู่รักมุ่งมั่นไปด้วยกันประมาณนั้นนะคะ ให้อารมณ์เหมือนกับว่าต่างคนต่างแบบเจอกันแล้วก็เออทักทายกันเป็นปกติ แล้วก็หาเวลาหรือว่าไปใช้เวลาไปใช้ชีวิตตามใจตัวเองมากกว่า มันยังไม่ได้มีอิทธิพลในเชิงแบบว่าโอ้โหอยากจะพัฒนาหรืออยากที่จะมีกันและกันขนาดนั้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะเจอกันไหมเรามองว่าเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้ว เคยรู้จักกันแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงความมั่นใจว่านี่จะเป็น soulmate ของเรา และจะมีโอกาสที่จะได้มามีปฏิสัมพันธ์จริงจังบ้างหรือไม่นะคะ บอกได้เลยค่ะ มันอาจจะยังอยู่ในความฝันอยู่ <laughs> เราต้องมาเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงนะคะ เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาแล้วนะ ถูกปะแสดงว่าอะไรนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีแนวโน้มนะ ที่คุณจะได้กลับมาเจอกับ soulmate ของคุณอีกครั้งหนึ่งจากการงานค่ะ การงาน การทำอาชีพที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ หรือการที่คุณต้องมาปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณในเรื่องบางอย่างหน่อย เพื่อที่จะทำให้คุณกับ soulmate ของคุณเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ว้าว สถานการณ์ใดคะที่จะทำให้คุณและ soulmate ของคุณได้เจอกัน เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นการงานเนาะ ก็จะเป็นการงานที่อาจจะต้องมารับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือต้องแอบปรึกษากันนั่นเองค่ะ แสดงว่าคนคนนี้ค่ะ หรือคุณก็ได้นะ เขาหรือคุณก็ได้ค่ะ เก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และจำเป็นต้องมาปรึกษากัน เพราะเรื่องนั้นๆ เช่น คุณทำงานอยู่เนาะ คอมคุณมีปัญหาค่ะ soulmate ของคุณคนนี้เป็น ไอ ที ของบริษัทนะคะ คุณก็ต้องไปปรึกษา ไอ ที ในการแก้ปัญหา อารมณ์เนี้ยค่ะ ก็จะทำให้คุณและเขาได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ ก็เดี๋ยวลองเก็บสถิติกันแล้วกันนะคะ ว่าว่าว่าจะได้กลับมาเจอกันไหม และเป็นคนที่เคยผ่านหูผ่านตาเคยรู้จักกันไหม เรามั่นใจมากเลยว่ามันจะโลกกลมอ่ะ เช่นว่า อ้าว เธอรู้จักเพื่อนเราคนนั้นหรอ อ้าว เธอเป็น รุ่นพี่ของ คนนั้นหรอ อะไรแบบเนี้ย มันจะมีความโลกกลม ที่ทำให้คุณรู้สึก อ้าว เอ๊ะ อะไรแบบนั้นนะคะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น กลับมาเก็บสถิติกันกับ Emmies Horo นะคะ และในความสัมพันธ์ของ soulmate ของคุณกับคุณเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่นะคะ ว้าว เวลามีอิทธิพลของไพ่ The Justice นะ อันนี้เอมี่กล้าพูดเลยค่ะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้ลงเอยกับ soulmate ของคุณค่ะ เพียงแต่ว่าการลงเอยเนี้ยค่ะ มันอาจจะต้องผ่านการควบคุมนะ ผ่านการ manage ในเรื่องบางอย่าง หรือมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณและเขาต้องสานสัมพันธ์กัน โดยไม่รู้ตัว อ่า เช่นอะไรนะคะ เช่นเป็นคู่จิ้นในองค์กร ก็เลยทำให้เหมือนกับ เอ้า มีแต่คนนั้นคนนี้แซว ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร คิดกันเฉยแบบนี้เป็นต้นนะคะก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูนะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ เขาแนะนำจากไพ่ที่อยากมอบให้กับเพื่อนๆกองนี้ค่ะ เขาบอกว่าลุยไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ไม่ว่าอิทธิพลของความสัมพันธ์ของคุณจะมาในรูปแบบไหนวุ่นวายแค่ไหน ไอทีไม่เข้าใจฉันเลยอ่ะ ฉันบอกว่าฉันเปิดอันนี้ไม่ได้ ทำไมเธอถึงต้องแบบถามอะไรวุ่นวายขนาดนั้น ทำไมต้องทำหน้าเหวี่ยงใส่ด้วย อารมณ์แบบนี้ค่ะ มันจะมีความหงุดหงิดใจนะกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้เนาะ แต่ขอให้คุณลุยไปเลยค่ะ สู้ไม่ถอยเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะสิ่งนี้แหละคือเสน่ห์ของคุณนะคะ ไม่ได้บอกว่าเราขี้หงุดหงิดเราดีนะ โอเคป่ะ แต่ว่าเสน่ห์ของคุณคือความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเอง ไม่ต้องไปแบบว่าพยายามพูดจาเสียงอ่อนนะ หรือว่าค่าขาครับผม เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาภูมิใจหรือพอใจอะ แต่คุณเป็นตัวของคุณแบบนี้เนี่ยแหละ เอายังไง อารมณ์เนี้ยค่ะ มันจะทำให้เสน่ห์ของคุณอะเกิดมาผุดมาได้โดยไม่รู้ตัว บอกแล้วว่าเขาอะเข้าสังคมเก่งนะ เขาอยู่กับสังคมรอบข้าง เขาชอบคนที่ปรับตัวได้ดีอยู่แล้วนะ ดังนั้นคุณเป็นตัวของคุณเลย เขาอะแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆอะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ไอ้ความเดิมๆซ้ำๆของเขาเองเนี่ยแหละ จะนำพาให้คุณเนี่ยมีความพิเศษมากกว่าคนอื่นนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ด้วย ถ้าคุณได้เจอ soulmate ของคุณแล้ว ลองแอบนึกๆย้อนไปหน่อยสิว่า เอ๊ะ เราเจอใครบ้างไหมนะ ที่เรารู้สึกสับสนกังวลไม่มั่นใจ แล้วสุดท้ายอยู่ดีได้เจอกลับมาเจอกันนะคะ แล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มันดู เออ แปลกๆประหลาดนิดนึง แต่ก็ดูน่าสนุกนะ แล้วก็มีความสุขกับการคิดถึงความสัมพันธ์นั้นๆ ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นการเก็บสถิติไปด้วยกัน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวกองสาม รออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่ค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ฝากหนึ่งช่องทางการติดตามกันด้วยผ่านทาง Instagram และ TikTok EmmiesHoro เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ